ในเครื่องยนต์หลาย ๆ รุ่น หรือกระทั่งรถยนต์นั่งขนาดเล็ก หรือรถเก๋ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์รถกระบะ หรือรถบรรทุก10 ล้อ ที่มีขนาดใหญ่ สิ่งหนึ่ง ก็คือ ปลอกสูบนั้นก็จะมีมาสองแบบ แบบแรกเป็นแบบที่หล่อมากับเสื้อสูบอย่างที่ท่านเห็นนี้ และก็แบบที่สองก็จะเป็นแบบปลอกสูบ แบบนี้ ตีสวมลงไปเท่ากับจำนวนรูของลูกสูบนะปัญหา ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ ปลอกนี้ร้าว ด้านใน เพราะปลอกนั้นเป็นส่วนที่สัมผัสกับน้ำหล่อเย็น เมื่อไหร่ก็ตามที่ปลอกสูบหรือผนังนี้เกิดการแตกร้าว น้ำก็จะสามารถเข้ามาเผาไหม้กับหรือห้องเผาไหม้ได้ ท่านไม่สามารถที่จะมองเห็นรอยรั่ว เนื่องจากว่าน้ำมันเข้าไปเผาไหม้กับน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง จึงเป็นที่มาของน้ำหาย พอน้ำหายระบบหล่อเย็นก็น้ำไม่มีพอเพียง จึงเป็นที่มาของความร้อนนั้นสูง วิธีการตรวจสอบว่า ปลอกสูบ ร้าวหรือไม่ก็ด้วยการ เอาเสื้อสูบที่ท่านเห็นนี้ แปะน้ำที่โรงกลึง โรงกลึงหลาย ๆ โรงในตัวจังหวัด มักจะไม่มีระบบการอัดน้ำให้ เพราะฉะนั้น เราต้องถามโรงกลึงเหล่านั้นว่า ที่ไหนรับอัดน้ำส่วนมากแล้วจะเป็นโรงกลึงที่รับทำเกี่ยวกับฝาสูบ หรือว่าโรงกลึงที่เกี่ยวกับบดวาล์วทำวาล์วก็จะเป็นแยกแยะออกไปอีกหนึ่งแขนง อันดับถัดมาที่แก้ไขไม่หายที่พบกันบ่อยครั้ง นั่นก็คือ เสื้อสูบและฝาสูบนั้นถูกปาดออก ในกรณีที่รถยนต์ของท่านนั้นแก้ไขปัญหาความร้อนไม่จบ สาเหตุอาจเป็นไปได้ เพราะว่ารถยนต์ของท่านนั้นมีอายุการใช้งานมานาน การปาดฝาสูบและการปาดเสื้อสูบนั้น เป็นการปาดออกมากเกินไป จนกระทั่งห้องเผาไหม้แคบลง การที่ห้องเผาไหม้แคบลงนั้นทำให้กำลังอัดของกระบอกสูบนั้น มีความร้อนขึ้นสูง การที่ความร้อนขึ้นสูงนั้นทำให้น้ำนั้นเดือดเร็ว นั่นคือที่มาของการแก้ปัญหาไม่จบ วิธีสังเกตง่าย ๆ ว่ารถยนต์ของท่านนั้น หรือว่าเครื่องยนต์ของท่านนั้น ถูกปาดออกหรือมีวิธีสังเกตง่ายๆ นั่นคือ ลักษณะของเสื้อสูบของเครื่องยนต์ที่ไม่เคยปาดเสื้อสูบหรือไม่เคยปาดออกมาเลยนั้นท่านจะสังเกตนะว่าจะมีรอยร่องรอยเป็นเส้นๆแบบนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้ อยู่ทั่วบริเวณ จะเห็นไหมครับ อยู่ทั่วบริเวณ ลักษณะเป็น เส้นโค้ง และที่สำคัญอย่างหนึ่ง เมื่อร่องรอยนี้ยังคงเหลืออยู่ ก็แสดงว่าเสื้อสูบของเครื่องยนต์เครื่องนี้ ยังไม่เคยถูกปาดออกไป ภาพที่ท่านเห็นนี้ คือหมายเลข ส่วนเครื่องยนต์เครื่องนี้เป็นหมายเลข2ต่อไปก็จะเป็น หมายเลข2เลข2เลข2 เป็น เลข2นั่นหมายความว่า เสื้อสูบของเครื่องยนต์เครื่องนี้ ยังไม่เคยถูกปาดออกนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ปลอกสูบนั้นมีรอยร้าวการร้าวนั้นอาจจะร้าวมากกว่า1จุดหรือจุดเดียวก็ตาม หรือผนังนี้เกิดการ แตกร้าว สูบต่อสูบที่ท่านเห็นอยู่คนนี้4รู เมื่อเกิดการร้าว จึงเป็นที่มาของลมนั้นดัน ลมที่ว่านั่นคือกำลังอัดของลูกสูบที่เกิดขึ้นในจังหวะของการดูดอัดระเบิดคายของเครื่องยนต์4จังหวะ จึงเป็นที่มาของน้ำนั้น กับอากาศนั้นถูกผสมกันการถูกผสมกันนั้น ไม่จำเป็นจะต้อง ปลอกสูบหรือผนังที่ท่านเห็นนี้ร้าวอย่างเดียวเพราะฉะนั้น วิธีการที่ทำให้อากาศในห้องลูกสูบหรือในห้องเผาไหม้นี้เล็ดลอดออกมาเข้ากับ ระบบ หล่อเย็นได้นั่นก็คือปะเก็นนั้นเกิดการแตกหัก ปะเก็นนั้นก็จะมีรูหลายๆรูหน้าที่ของปะเก็นก็คือป้องกันการรั่วไหล การรั่วไหลนั้นมีหลายรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งนั้นก็คือ รั่วไหล ป้องกันการรั่วไหลจาก หัวสูบหรือห้องเผาไหม้สูบที่หนึ่ง ไปหาสูบที่สองสูบที่สองรั่วไปหาสูบที่สามสูบสามไปรั่วสูบหาสูบที่สี่ ก็จะสังเกตได้ว่าก็มี ช่องกั้นอยู่นั่นก็คือซีลเป็นซีลป้องกันการรั่วไหลเข้าหากันนั่นเอง การรั่วอย่างที่สองนั้นคือป้องกันการรั่วของ ห้องเผาไหม้หรือกำลังอัดในห้องเผาไหม้นั้น รั่วเข้าช่องทางเดินของน้ำมันเครื่อง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ห้องเผาไหม้รั่วเข้าช่องของน้ำมันเครื่อง จะเป็นที่มาของน้ำมันเครื่องไหลเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้นั่นหมายถึงเครื่องยนต์นั้น จะมีควันสีขาวหรือควันบุหรี่นั้นออกทางท่อไอเสีย การออกควันสีขาวหรือควันสีบุหรี่นั้นไม่จำเป็นต้องเครื่องยนต์นั้นหลวมเสมอไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประเก็นส่วนนี้สามารถรั่วหรือแตกเข้าหากันได้จึงเป็นที่มาของควันขาวนั้น ออกไปหาที่ท่อไอเสียได้เช่นกัน อีกประการหนึ่งนั้นก็คือ การรั่ว ของห้องเผาไหม้ มาหาช่องเดินของน้ำ จุดนี้เป็นช่องเดินของน้ำที่เห็นรูๆเป็นช่องเดินของน้ำเพราะฉะนั้น แรงอัดของกำลังอัดในกระบอกสูบนั้นก็จะรั่วเข้าไปหาช่องเดินของระบบหล่อเย็นจึงเป็นที่มาของ อากาศนั้นเล็ดลอดเข้าไปในระบบหล่อเย็นได้ และในระบบหล่อเย็นหรือโพรงต่างๆที่ท่านเห็นนั้นจะเป็นโพรงหรือช่องทางเดียวกันกับท่อทางเดินของน้ำที่มุ่งหน้าสู่เข้า หม้อน้ำเพราะฉะนั้น จึงทำให้อากาศนั้น ไหลไปแสดงหรือไหลไปหาที่หน้าหม้อน้ำอย่างภาพต่อไปนี้จะเป็นฟองๆขึ้น การเป็นฟองนั้นจะเกิดขึ้นมากหรือขึ้นน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณการรั่ว ถ้าปริมาณการรั่วจุดนี้หรือโพรงต่างๆ ที่ผมเล่าให้ฟังที่ผ่านมามีปริมาณมากฟองที่ออกหน้าหม้อน้ำหรือขวดที่วางอยู่บนฝาหม้อน้ำนั้นก็จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นตามความสูญเสีย